สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย มาค่ะ มาค่ะ วันนี้เราจะเปิดรับออเดอร์ ชุบชุบ ขออนุญาตแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่ง มาเลยค่ะทุกคน สวัสดีทักทายทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พร้อมเปิดรับออเดอร์น้ำพริกปลาร้าสับบองแตนแล้วนะคะ เปิดรับออเดอร์จ้าวันนี้ ขอเข้าไปดู ชุบชุบ สวัสดีค่ะ LINE แอดนะคะ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะคะ LINE แอดใครที่สะดวกแอดไลน์ที่จะสั่งซื้อนะคะ แอดไลน์มาเลย ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ ลูกค้าที่จะสั่งซื้อน้ำพริกปลาร้าสับนะคะ ตอนนี้สามารถสั่งออเดอร์มาได้แล้วนะคะ หลังจากที่ เมื่อวาน เราปิดรับออเดอร์ไป ตอนนี้ลูกค้าสามารถสั่งมาได้แล้วนะคะ เราเปิดรับออเดอร์แต่ว่าเราจะส่งของอีกทีก็คือวันที่ 14 นี้นะคะ 14 ที่จะถึงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งออเดอร์กันมาได้เลยนะคะ โอนเงินแล้วก็ ส่งสลิปการโอนเข้ามาที่ LINE แอดนะคะ ก็คือแอดไลน์มาก่อนอันดับแรก แอดไลน์มาแล้วก็ ต้องการสินค้าตัวไหน น้ำพริกปลาร้าสับแบบดิบนะคะ หรือว่าน้ำพริกปลาร้าสับแบบสุกนะคะ อันนี้ <laughs> ดิฉันกินจะหมดแล้ว <laughs> นะคะ แบบดิบหรือแบบสุก ตอนนี้ ออเดอร์ล็อตนี้นะคะ เรามีเฉพาะน้ำพริกปลาร้าสับนะคะ ในส่วนของน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรส มันหมดนะคะล็อตนี้ <laughs> ต้องบอกว่าหมด เนี่ย แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าจะสั่งทิ้งไว้ โดยที่แบบไม่ได้ซีเรียสว่าแตนแบบ จะกำหนดส่งให้วันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย คือแตนส่งให้แน่แหละ แต่ว่าคือไม่รู้ว่าจะกำหนดส่งให้รอบไหน วันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็สามารถสั่งกันมาได้ หมายถึงว่าไอ้ตัวน้ำปลาร้าตัวนี้นะ ทั้งยำแล้วก็ตำนะ แต่ว่าล็อตนี้เนี่ย รับออเดอร์น้ำพริกปลาร้าสับนะคะ รับออเดอร์น้ำพริกปลาร้าสับ พร้อมกับน้ำพริกปลาร้าสับแบบสุกนะคะ แบบดิบนะคะ สั่งกันมาได้เลย แบบสุกเนี่ยกระปุกละ220 บาทนะคะ แบบดิบกระปุกละ200 บาทนะคะ ก็สั่งกันมาได้ ตอนนี้เปิดรับออเดอร์แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ รับออเดอร์อีกแล้วไหนบอกว่าจะพักแล้วไง1วันพี่หมวย <laughs> พัก1วันก็คือส่งวันที่14เราจะส่งของวันที่14นะคะใครที่ สนใจสั่งซื้อนะคะแอดไลน์แอดมาเลยค่ะแอดไลน์แอดมาเลยหรือว่าสั่งที่เพจนี้ก็ได้นะคะเพจที่ ไลฟ์นี้แต่ว่าสั่งช่องทางเดียวก็พอถ้าสั่งในไลน์แล้วไม่ต้องสั่งทางเพจแต่ถ้าสั่งทางเพจแล้วไม่ต้องสั่งในไลน์นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ออเดอร์น้ำพริกปลาร้าสับกันมารัวๆเลย กระปุกละ200 บาทนะคะสั่งมาได้มีทั้งแบบสุกและก็แบบดิบนะคะ แบบสุกเนี่ยจะราคา220 บาทแบบดิบเนี่ยจะราคา200 บาทนะคะกระปุกใหญ่มากเวอร์กระปุกใหญ่มากนะคะ กระปุกใหญ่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  มันใหญ่มากเลย คุณอุบลบอกว่าน้ำปลาร้าอร่อยค่ะใช่แล้วเพราะว่าตอนนี้ออเดอร์น้ำปลาร้าแบบล้นมากแล้วก็ของก็หมดเกลี้ยงเลยแต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสตัวน้ำปลาร้าเนี่ยคือสั่งแล้วก็จองไว้ก่อนได้ จองไว้เลยได้ค่ะ คือเราก็สามารถแบบว่า ล็อกชื่อไว้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีของปุ๊บเราก็จะส่งให้ทันทีสำหรับน้ำปลาร้าแต่ตอนนี้สั่งน้ำพริกกันไปก่อนนะคะสำหรับน้ำพริกปลาร้าสับมีทั้งแบบดิบแล้วก็แบบสุกเราจะส่งของให้วันที่14นะคะจะส่งของให้กับลูกค้าวันที่14นี้นะสำหรับน้ำพริกปลาร้าสับนะคะ ขายของค่ะอย่าสนใจเรื่องอื่นค่ะอวบอ้วนช่างมันค่ะอย่าไปสนใจค่ะ อ่ะเราทำมาหากินกันนะจ๊ะ วันนี้ขายน้ำพริกปลาร้าสับนะจ๊ะน้ำพริกปลาร้าสับของเราเป็นน้ำพริกปลาร้าสับที่ทำมาจากปลากระดี่ล้วนนะคะไม่มีปลาอื่นผสมนะคะ ไม่มีปลาอื่นผสมนะคะปลากระดี่ล้วนเท่านั้นซึ่งใครๆก็รู้ว่าปลากระดี่ล้วนเนี่ยเป็นปลาที่ปลาร้าที่อร่อยที่สุดแล้วนะคะเนาะของเราใช้ปลากระดี่ล้วนนะคะไม่มีปลาอื่นผสมไม่คาวแน่นอนนะคะลูกค้า ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล จ้า โอเคน้องไลฟ์สดอยู่ อ่าฮะ ค่ะทุกคน ก็ สั่งกันมาได้เลยนะคะสำหรับน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะมีทั้งแบบดิบ แล้วก็แบบสุกนะคะมีทั้งแบบดิบแล้วก็แบบสุกนะคะลูกค้า สั่งมาได้เลยนะจ๊ะ แบบดิบนะคะกระปุกละ200 บาท แบบสุกกระปุกละ220 บาทนะคะ ลูกค้าสั่งกันมาได้เลยนะคะ LINE แอดปักหมุดไว้ให้แล้วนะจ๊ะ ไหนขอดูซิมีใครทักมาไหม สั่ง1กระปุกได้ไหมคะได้ค่ะ1กระปุกก็ส่งค่ะเราส่งตั้งแต่1กระปุกเป็นต้นไปเลยนะคะ1กระปุก2กระปุก3กระปุกสั่งได้หมดเลย นะคะ ในรอบนี้นะคะเราจะรับออเดอร์ในส่วนของน้ำพริกปลาร้าสับไปก่อนส่วนน้ำปลาร้าต้มสุกนี้ต้องบอกว่ามันหมดจริงๆมันหมดผลิตไม่ทันนะคะ ตัวน้ำปลาร้านี่แต่ว่าก็สั่งไว้ได้สำหรับใครที่อยากได้จริงๆสั่งไว้เลย เดี๋ยวเราจะ memory ชื่อไว้แล้วก็ เสร็จแล้วปุ๊บมีของปุ๊บเราก็จะส่งให้อันนี้โอ้โหเสียงฟ้าแรงมากค่ะ ฟ้าแรงมากฝนตกนะคะที่ไหนฝนตกบ้างคะเนี่ยโอ้เสียงฟ้าเสียงน่ากลัวมาก ค่ะทุกคนก็สามารถออเดอร์กันมาได้นะคะทั้งน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสนะคะนี่แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ส่งรอบ14นะแต่น้ำพริกอ่ะมีส่งรอบวันที่14แล้วนะจ๊ะ น้ำปลาร้าเนี่ยของหมด ผลิตไม่ทันแต่รอบนี้ขอผลิตไอ้ตัวนี้ก่อน สำหรับน้ำพริกปลาร้าสับทั้งแบบดิบแล้วก็แบบสุกนะคะ สั่งกันมาได้เลย กระปุกน้ำหนักเท่าไหร่อันนี้ล่ะคะปลาร้าสับนะคะกระปุก290 ml นะคะใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าเลยกระปุกใหญ่มากนะคะ พริกปลาร้าสับนะคะน้ำปลาร้าขวดละ99แต่ว่าน้ำปลาร้าเนี่ยคือสั่งไว้ได้นะแต่ว่ารอบวันที่14เนี้ยยังไม่ได้ส่งแน่ๆคือเราจะออเดอร์ไว้ก่อนรับออเดอร์ไว้ก่อนคือมีของปุ๊บเราจะส่งให้ลูกค้าทันทีอันนี้กรณีที่ลูกค้าไม่ซีเรียสนะคะก็สามารถสั่งได้แต่ถ้าลูกค้าที่ซีเรียสอย่าสั่งนะคะอย่าสั่งว่าจะต้องแบบได้วันนั้นวันนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้เรายังไม่มีของอะนะเดี๋ยวของมาปุ๊บคนที่สั่งแล้วก็จะได้ก่อนเพื่อนนะคะ แต่น้ำพริกปลาร้าสับเนี่ยเราจะพร้อมส่งวันที่14นี้14นี้นะคะสั่งได้ทั้งแบบสุกแล้วก็แบบดิบนะจ๊ะลูกค้า แบบไหนอร่อยกว่าต้องบอกว่ามันอร่อยทั้งสองแบบแล้วมันอร่อยแบบ มันนัวคนละแบบอันนี้ก็นัวแบบดิบอะนึกออกปะมันแล้วแต่คนชอบอะถ้าคนที่มั่นใจว่าอุ้ยสุกแล้วของสุกแล้วเนี่ยก็คืออันนี้ คือมันอร่อยคนละแบบค่ะรสชาติมันก็จะต่างกันนิดหน่อย มันก็จะมีความอร่อยไม่เหมือนกันก็คือความสุกกับความดิบนั่นแหละค่ะ ใหญ่มากละแบบนี้ราคาถูกมากใช่แล้วค่ะไม่แพงเลยค่ะถ้าเทียบกับขนาดของกระปุกนะคะกระปุกใหญ่มากค่ะ คนใต้อยากชิมคนใต้สั่งเยอะนะคะสำหรับน้ำพริกปลาร้าสับนะคะสั่งกันมาได้เลยนะคะทั้งสองแบบเลยสั่งกันมาได้เลยนะคะ มีค่าส่งไหมครับน้ำพริกปลาร้าดิบ ปลายทางใต้สั่งกี่กระปุกคะลูกค้าคือมีค่าส่งแน่นอนค่ะเพราะว่าของเราส่งเคอรี่นะคะราคากระปุกละ200 บาทไม่รวมค่าส่งนะคะน้ำพริกแบบสุกก็220ไม่รวมค่าส่งเช่นเดียวกันนะคะ แบบไหนเหมาะกับทำอะไรหมายถึงน้ำปลาร้าใช่ไหมคะ น้ำปลาร้าเนี่ยต้องบอกว่าขวดสีดำเนี่ยเป็นแบบยำ อันนี้จะยำขนมจีนหรือยำกระท้อนยำมะม่วงหรือจะเป็นยำพวกผลไม้ต่างๆ ขวดฝาดำเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นส้มตำหรือว่าทำแกงนะคะ ขวดสีทองเท่านั้นจ้ะ นะจ๊ะ ขวดสีทองเท่านั้นแบบตำหรือว่าแกง แต่ถ้ายำเนี่ย สามารถยำได้ยำขนมจีนยำผลไม้ต่างๆนานาชนิดยำได้นะคะ อันเนี้ยไม่ต้องใส่ชูรสไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่น้ำปลาเลย บีบแค่มะนาวกับพริกใส่จบกลายเป็นยำนะคะ ตัวนี้อร่อยมากคุ้มค่ามากนะคะสำหรับน้ำปลาร้าขวดละ 99 บาท แต่ว่าออเดอร์ไม่ได้ส่งวันที่ 14 นี้เพราะว่าออเดอร์หมดเกลี้ยง ต้องบอกว่าน้ำปลาร้านี่หมดเกลี้ยงหมดมากกว่าปลาร้าสับหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ผลิตไม่ทัน ซึ่งถ้าลูกค้าที่แบบไม่ซีเรียสว่าของจะถูกส่งวันที่เท่าไหร่เนี่ยลูกค้าสามารถสั่งไว้ได้ เพราะเรามีของปุ๊บเราจะส่งให้ลูกค้าทันทีคือเรารับออเดอร์ไว้ก่อนนึกออกไหม อันนี้คือน้ำปลาร้าแต่ในส่วนของ น้ำพริกปลาร้าสับนะคะ ในส่วนของน้ำพริกปลาร้าสับสั่งกันมาได้เลยนะคะ ส่งวันที่ 14 นี้นะคะ ทั้งแบบดิบแล้วก็แบบสุกนะจ๊ะ สั่งมาได้ทั้งสองแบบนะ น้ำปลาร้าขวดละ 99 บาทจ้ะ ไม่รวมค่าส่งนะคะ แซ่บจริงสั่งมาทุกเมนูปลาร้าบองแตนเลยจ้า เย็นนี้รีวิวให้ชมขอบคุณมากค่ะคุณฝนทิพย์ คนขายน่ารักขอบคุณมากค่ะ ราคาเท่าไหร่ครับ น้ำพริกปลาร้าสับแบบดิบนี่กระปุกละ 200 บาทจ้า น้ำพริกปลาร้าสับแบบสุกนะคะ กระปุกละ 220 บาท แล้วก็ในส่วนของ น้ำปลาร้าทั้ง2แบบทั้งแบบยำแล้วก็แบบตำหรือแกงนะคะ ขวดละ 99 บาทนะคะ ทั้งหมดนี้ราคายังไม่รวมค่าส่งนะคะ ของเราจัดส่งเป็นทางเคอรี่นะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ปลาร้าสับเก็บไว้ได้นานไหม ต้องบอกว่าปลาร้าสับเนี่ยหลังจากถึงมือลูกค้าแล้วเนี่ย แช่ตู้เย็นไว้ก็จะอยู่ได้เป็นเดือนนะคะ แช่ตู้เย็นไว้เท่านั้นนะจ๊ะจะอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ขออ่านคอมเมนต์นิดนึง กระปุกใหญ่มากนะคะ ลูกค้า อันนี้เอามาจากตู้เย็นหมาดๆเลยนะคะเนี่ย ได้รับแล้วค่ะพี่แตน ทานหรือยังคะจ้าจ้าสั่ง1กระปุก สั่งมาในไลน์ได้เลยนะคะ แอดไลน์แอดมาเลย พี่แตนปักหมุดไว้แล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นตัวแทนจำหน่ายได้ไหม เป็นได้ค่ะ แต่ว่าต้องสั่งน่าจะ100กระปุกขึ้นไป แล้วมาคุยราคากันอีกทีนึงนะคะ สำหรับคนที่จะรับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะ ปลาร้าสับมาถึงแล้วจ้า เปิดมาหอมเวอร์หนูอ้อม ขอบคุณค่ะหนูอ้อม มามิไดมอนด์ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่สั่งมาแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ใครที่ยังไม่ได้สั่งนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ วันนี้ก็มาบอกต่อส่งข่าวกันเท่านี้ก่อนเนาะ นะคะสำหรับการ จำหน่าย การขายน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำพริกปลาร้าสับย้ำอีกรอบนึงนะคะสำหรับรอบนี้ปลาร้าสับบองแตนนะคะนี่ปลาร้าสับแบบดิบแล้วก็แบบสุกแบบดิบราคา200แบบสุกราคา220 บาทนะคะ ลูกค้าจะ สามารถสั่งออเดอร์มาได้เลยเราจะส่งของวันที่14นี้นะคะสำหรับปลาร้าสับแต่ในส่วนของ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสนะคะตอนนี้ยังไม่มีของเลยผลิตไม่ทันนะคะแล้วก็ลูกค้าสามารถสั่งออเดอร์มาทิ้งไว้ได้สำหรับลูกค้าที่ไม่ซีเรียสนะคะว่าจะต้องส่งวันนั้นวันนี้ก็คือเรามีของปุ๊บเราจะส่งให้เลยนะคะมีของปุ๊บเราจะส่งให้เลยอันนี้กรณีน้ำปลาร้าก็คือยังสามารถสั่งได้อยู่ดีนะคะแต่ ยังไม่ระบุวันส่งแต่ในส่วนของน้ำพริกปลาร้าสับระบุวันส่งก็คือวันที่14นี้นะคะยังไงก็สั่งกันมาเยอะๆก็แล้วกัน LINE แอดปักหมุดไว้แล้วนะคะหรือว่าที่หน้าโพสต์ก็มีนะคะลูกค้ายังไงก็สั่งกันมาเยอะๆก็แล้วกันนะคะรอรับความแซ่บความอร่อยอยู่หน้าบ้านได้เลยนะจ๊ะโอเคค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ